ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปุ๊แชนแนลมาอีกแล้ว มาพบพ้อพี่น้องอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบปลาหมึกกับกุ้งเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งส่วนผสมนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ ก็เครื่องลาบ ลาบคือลาบหมูลาบหยังนี่ล่ะจ้า เพียงแต่ว่าเฮามาเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบกุ้งกับหมึกเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิแม่นน้ำมะนาว บีบไปแล้ว น้ำมะนาว เทลงไปเลย แล้วก็สิมีหอมหัวแดงนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้นำ แต่ว่าลาบหมูเฮาบ่ได้ใส่ตะไคร้เนาะจ้า นี่ อันนี้เฮาใส่ตะไคร้นำ เพราะว่าเพื่อเป็น มันกันคาวได้ เฮ็ดลาบปลาหมึกจ้า นี่แหละ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดคือลาบคือทั่วไปนี่แหละจ้ะ เฮาก็ ต่อไปก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย ใส่สัก 2 ช้อนนี่แหละจ้ะ ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่น พริกป่นจักสองพุ้นละ เอารสจัดๆ เลยจ้า ขาดบ่ได้ก็สิแม่นน้ำปลานี่แหละนะจ๊ะ น้ำปลาใส่นำ ประมาณทัพพีหนึ่ง ทัพพีก็บ่ได้ทัพพีเต็มดอกจ้า นี่เฮาก็ใส่เลย เฮาก็คนเนาะจ้ะเนาะ คนคน ล่ะ คนให้มันเข้ากัน เฮ็ดทุลักทุเลอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย คนเดียวมือเดียว นี่ เอ้ เฮาเฮ็ดลาบนี่แหละจ้า ยั่วๆ เด้อ มีกุ้งเนาะจ้ะเนาะ มีกุ้ง มีปลาหมึก ขายบ่แพงดอก ถุงละ 30 บาท เฮาคนได้ที่แล้ว เฮาก็เอาหอมใส่พี่น้อง นะ ก็สิมีหอม เนี่ย ไอ้สะระแหน่เนาะจ้ะ สะระแหน่ก็มีอันผักหอมเปรย์ หรือว่าผักชีใบเลื่อยเนาะ แล้วก็ต้นหอม อันนี้เฮานี่ล่ะ ส่ำนี่ก็เสร็จสิ้นแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่คนให้มันเข้ากันแหน่ ให้มันมีสีสัน ก็แซ่บบ่จ้า มาเด้อ ไผก็ได้กินนำกันเด้อ ว่าหอมมันหน่อย ใส่อีกจักหน่อยเนาะจ้า ใส่เข้าไปหลายๆ เลยหอมจั่งแซ่บ นี่แหละจ้ะ นี่แหละเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้าเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใด ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอ มื้อนี้ยายปุ๊แชนแนลก็ขอจบเพียงแค่นี้ พบพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ